อยากสู้อีกรอบงั้นสินะ ข้าแพ้ให้กับมนุษย์แล้ว อยากทำอะไรกับข้าก็เชิญ ลุกขึ้นได้แล้ว นายพูดได้ด้วยสินะ ข้าเป็นถึงมังกรโบราณเลยนะ เสียงของนายดูเหมือนมังกรที่ยังเด็กยังไงไม่รู้ฮะ ข้ายังถือว่าเป็นเด็กอยู่เพราะว่าอายุของข้าเพียงหกร้อยปีเท่านั้น นายแข็งแกร่งมากเลยนะ ถึงจะยังเป็นเด็กอยู่ก็เถอะ ที่นายมาที่นี่ก็เพราะว่าต้องการสมบัติของข้าสินะ เราไม่สนใจสมบัติหรอก แต่ว่าต้องการร่างกายของนายต่างหาก นี่แกต้องการเกล็ดและเขี้ยวที่มีค่าของข้างั้นเหรอ หือ เป็นมังกรที่แข็งแกร่งและก็กล้าหาญด้วยสินะ อยากเป็นคู่หูด้วยจังแฮะ นี่มังกรโบราณ นายชื่ออะไรงั้นเหรอ ข้าโยลัม มังกรเพลิงผู้แผดเผาโยรัม ทำไมเราไม่มานั่งคุยกันหน่อยล่ะ การที่นายมีชื่อสองชื่อ โดยอายุแค่หกร้อยปี มันเป็นเรื่องที่สุดยอดมากเลย ดูเหมือนว่าข้าจะเริ่มคุ้นเคยกับมนุษย์แล้วสิ ข้าขอทราบชื่อของเจ้าหน่อยได้ไหม ไพลัม ไพลัม ไม่มีทาง จอมมารที่ปราบเทพปีศาจนะนะ ถูกต้อง ว่าแต่นี่มันเป็นเรื่องเล่างั้นเหรอ ท่านกลับชาติมาเกิดใหม่สินะ ท่านได้ใช้เวทเกิดใหม่ก่อนที่จะโดนเทพปีศาจฆ่างั้นเหรอ ถึงมันจะเป็นเรื่องที่ยากจะเชื่อก็เถอะ นายรู้อะไรงั้นเหรอ นี่มันเป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์ที่เทพปีศาจถูกท้าทายและเกือบพ่ายแพ้ มันเป็นเรื่องเล่าที่ลือกันทั่วในหมู่มังกรโบราณเลยนะ จอมมารผู้ยิ่งใหญ่ที่ปราบเทพปีศาจได้เป็นชื่อที่พวกเรามังกรโบราณตั้งขึ้นนะ จริงดิ พ่อของข้าบอกให้ข้ามาอาศัยอยู่ที่นี่ เฮ้อ ดังนั้น นายได้อาศัยอยู่ที่นี่ตามคำสั่งของพ่อนายงั้นสินะ ตั้งแต่เมื่อไหร่กันล่ะ เมื่อห้าร้อยปีที่แล้ว ตอนนั้นข้าได้อยู่อาศัยกับพ่อ เขาเป็นมังกรที่แข็งแกร่ง และคอยอยู่เคียงข้างกับจอมมาร โยรัมเคยอาศัยอยู่กับเขาสินะ ท่านจำชื่อของเขาได้ไหม จำได้สิ พ่อของข้ามีนามว่า จอมมุงัน นี่เป็นเหตุผล ที่ทำให้ข้าพบกับท่านจอมมารในตอนที่ยังเป็นเด็กอยู่ จอมมารมังกรผู้ยิ่งใหญ่ มังกรที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก และเปี่ยมไปด้วยพลังกาย เป็นผู้รับใช้ของเรา เขาเป็นมังกรโบราณที่แข็งแกร่งที่สุดที่เราเคยสู้ด้วยเมื่อชาติที่แล้ว เขาเป็นทั้งพันธมิตรและที่ปรึกษาของเรา มังกรโบราณที่อายุอยู่นับหมื่นปี ไม่เพียงแค่แข็งแกร่งเท่านั้น ยังมีปัญญาที่เลิศอีกด้วย เราเคยขอคำแนะนำจากเขาพอสมควร ที่จอมมุงันให้ลูกของตัวเองมาอาศัยอยู่ในที่แห่งนี้เพื่อปกป้องสุสานของเรา แต่ว่าเราไม่ได้คิดแบบนั้นเลยสักนิด เราจำได้ว่าจอมมุงัน ราชามังกร แนะนำให้ข้ากลับชาติมาเกิดเป็นเผ่ามนุษย์ ได้ท่าน ถ้าท่านแพ้ให้กับเทพปีศาจและกลับชาติเกิดใหม่แล้วก็ ข้าอยากให้ท่านเป็นเผ่ามนุษย์ ตอนนั้นเราคิดว่ามันเสี่ยงเกินไป การที่จะใช้เวทเกิดใหม่นั้นมันยากและมีอัตราสำเร็จที่ต่ำ ตอนที่เราใกล้จะตายเพราะการลงโทษของพระเจ้า เราได้เปลี่ยนเทคนิคของตนเอง เพื่อไปเกิดใหม่เป็นเผ่าอื่น คำพูดของยอนมุกกันเป็นหนึ่งในเหตุผลหลักๆที่ทำให้เราเลือกเผ่ามนุษย์ นายตั้งชื่อที่สอง จอมมารผู้ปราบปีศาจให้เราสินะ แต่ว่าเราเป็นผู้ที่แพ้ให้กับเทพปีศาจนั่น ใช่แล้ว ท่านไฮรัมได้ตายก่อน นี่หมายความว่าไง เทพปีศาจไม่ได้เพียงแค่ถูกทำลายเพราะใช้การลงโทษของพระเจ้าเท่านั้น แม้แต่ร่างกายวิญญาณ ก็อยู่ในสภาพที่ใกล้ตายเต็มที่แล้ว นี่มันเป็นเรื่องที่ดี บอกรายละเอียดให้เรามากกว่านี้ คามิคาเกะเป็นการโจมตีของพระเจ้า มันจึงมีประสิทธิภาพอย่างมาก แต่ต้องแลกมาด้วยผลข้างเคียงที่รุนแรง หากใช้ที่โลกแล้วก็อาจจะทำให้เกิดรอยร้าวของการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตได้ ว่าแต่การลงโทษที่เทพปีศาจใช้ มันใช้ลงโทษมนุษย์ได้ไหม ไม่สามารถใช้ได้ เพราะนั่นมันก็เหมือนกับปลอกคอที่คอยปกป้องพระเจ้า แล้วก็ดูเหมือนว่าการลงโทษจากสวรรค์ จะใช้ไม่ได้กับผู้ที่ไม่ได้รับพรจากพระเจ้า เกิดอะไรขึ้น กับไอ้เทพปีศาจนั่นหลังจากนั้น พ่อของข้าบอกข้าว่าเขาได้ไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่ง จงตามหาเขาให้เจอ แถมพ่อของข้ายังกล่าวอีกว่าเขาไม่สามารถกลับไปสู่โลกพระเจ้าได้ เพราะเนื่องจากวิญญาณได้รับบาดเจ็บสาหัส แสดงว่ามันไปซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งในโลกสินะ เรื่องที่นายเล่ามันมีประโยชน์มากขอบคุณ ด้วยความยินดี แล้วนายคิดยังไงกับเรื่องที่เราแพ้ มันไม่ใช่เรื่องที่น่าละอายที่ท่านไฮรัมท้าทายและพ่ายแพ้เทพปีศาจ แล้วท่านคิดอย่างไรกับข้าที่เป็นคู่ต่อสู้กันล่ะ ก็อย่างที่เราบอกไปว่านายแข็งแกร่ง เราไม่ได้โกหกหรอกนะ ขอบคุณข้ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง หากท่านพบกับท่านพ่อของข้า ฝากบอกเขาด้วยว่าข้าสู้กับท่านอย่างกล้าหาญ ในเมื่อท่านต้องการร่างกายของข้า ท่านก็ฆ่าข้าซะตอนนี้เลย ใช่ ที่นายเป็นเป้าหมายของเรา โยรัม เราต้องการให้นายมาอยู่ในการปกครองของเรา การปกครองงั้นเหรอ เราต้องการที่จะฆ่าไอ้เทพปีศาจนั่น หลังจากที่ฆ่ามันไปแล้ว พวกเรามาพิชิตโลกด้วยกันเถอะ นี่พูดจริงงั้นเหรอ เราจะพูดโกหกทำไมกัน เข้าใจแล้ว นี่เป็นความภูมิใจของชีวิตมังกร ไฮรัมไม่สิ นายท่าน ข้าจะรับใช้ท่านตลอดไป ข้าจะร่วมเดินทางไปกับท่านในทุกๆที่ โยรัมดูคล่องตัวขึ้นเยอะเลยนี่ ข้าเป็นถึงหนึ่งในมังกรโบราณที่คล่องแคล่วที่สุดเลยนะ นายท่าน เราจะทำอะไรกันต่อดีล่ะ คิดไม่ออกแฮะ ในเมื่อเรายังไม่รู้จุดที่เทพปีศาจซ่อนอยู่ก็ยังนึกไม่ออกว่าจะทำอะไรต่อ ถ้าอย่างนั้นท่านไม่ลองดูสมบัติของข้าก่อนล่ะ ท่านสามารถเอามันไปได้เท่าที่ท่านต้องการเลย เราคิดว่าการสะสมสมบัติเป็นงานอดิเรกที่สำคัญสำหรับมังกร ข้าไม่ค่อยสนใจเรื่องสมบัติสักเท่าไหร่หรอก ทั้งเหรียญทองแล้วก็เหรียญเงิน เป็นมรดกของนายท่านใช่ไหมล่ะ เหมือนเราจะเคยบอกยนมุกันไปว่า จะหาที่ไปซ่อนสมบัติของเราได้ที่ไหนอยู่ โยรุมสมบัติพวกนี้นายหามาเองหมดเลยสินะ นี่มันก็แค่ของสะสมเท่านั้นเอง ชิ้นนี้แหละดูดีที่สุด โยรุมชอบของแบบนั้นสินะ ถึงมังกรจะดูแวววาวและมีรูปร่างที่ดี แต่มันก็คือขยะ ทั้งคนและก็มังกรก็มีรสนิยมของตัวเองแหละนะ ยอนมุกกันได้ทิ้งอะไรไว้กับนายอีกไหม เหมือนพ่อจะเคยบอกกับผม ก่อนที่หายตัวไป เขาได้บอกว่าจะมีสิ่งที่น่าสนใจเกิดขึ้น และเขาก็บอกวิธีการใช้งานสมบัติให้ ผมมั่นใจเลยว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือการได้พบกับท่าน เขาสร้างรังไว้ก็เพื่อปกป้องสุสานของเราสินะ พอโยรุมโตขึ้น เขาก็ทิ้งสมบัติไว้แล้วก็หายไป เราอยากจะรู้จริงๆว่ายอนมุงันกำลังทำอะไรอยู่ในตอนนี้ สักวันเราคงจะต้องได้เจอกับจอมมุงันละ นายท่านรู้นี่สิ พ่อบอกผมว่านี่เป็นสิ่งสำคัญที่สุด นี่มัน เอามาให้ข้าดูใกล้ๆหน่อยดิ นี่ครับ นี่เป็นสร้อยคอที่เรามอบให้กับลูกสาวบุญธรรมพี่รู้พี่เพื่อเป็นเครื่องรางนะ มันเป็นของที่สำคัญมาก พ่อของผมเลยบอกให้ผมดูแลไว้ให้ดี ชาติก่อนก็เคยพบติดตัวอยู่บ้าง นี่เป็นของวิเศษที่ช่วยให้พี่รูพี่หาเราเจอได้แม้ว่าจะหลงทางกัน แถมยังรู้สถานะของอีกฝ่ายได้ด้วยสีของแสงพลังเวท พี่รูพี่เป็นอสูรและเป็นลูกสาวบุญธรรมของเรา เธอมีความสามารถที่สูงมาก ผู้ใดที่มีพลังเวทมนต์มากก็จะมีอายุยืนยาว ไม่น่าแปลกใจเลย ที่เธอยังมีชีวิตอยู่ แสงสีฟ้ายังส่องสว่างอยู่ ถ้าจะให้พูดง่ายก็คือพี่รูพี่นั้นยังมีชีวิตอยู่ แต่ว่าเครื่องรางไม่ได้บอกว่าเธออยู่ที่ไหน นี่มันหมายความว่าอะไรกัน นี่ยอมมุกกันได้พูดอะไรเกี่ยวกับพี่รูพี่ไว้ไหม พ่อของผมไม่ได้พูดเลย อย่างนั้นสินะ นายท่านรู้สึกเศร้างั้นเหรอ ไม่มีที่ให้เศร้าหรอกนะ แต่อย่างน้อยเราก็รู้ว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ ถ้าอย่างนั้นเราไปตามหาพี่ลูกพี่พร้อมๆกับตามหาไอ้เทพปีศาจนั่นกัน ครับ ผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ ถ้าอย่างนั้นก็ขอพึ่งพานายด้วยนะ ในบรรดาสมบัติพวกนี้นั้น มีของวิเศษที่เรียกว่ากระเป๋าวิเศษอยู่ กระเป๋าวิเศษ มีความจุที่มากเมื่อเทียบกับรูปลักษณ์ของมัน แถมเวลาจุเยอะๆ ก็จะไม่มีความหนักอีกด้วย เราได้เก็บสมบัติทั้งหมดที่จอมมุงันเหลือไว้ให้ในกระเป๋าวิเศษ ไปกันเถอะ โยรุม